ได้ก่อ
ได้ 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 ได้
ได้เนาะ
ยืดขาซื่อๆ หน่อย ขามันงอกันไป เออ เออ ขาเข้าขวา เข้าขวานะ
เข้า
เออ เนี่ย เออ เข้าปุ้นก่อน อันนี้
นี่ใช่
เออ ใช่ เออ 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 โอเค ครับ
โอ้ย มันบ่ดัง อ่ะ นี่บ่ลั่นละ หายไปหมดละ
เยอะ Again.
Again.
Again, again. Yeah, okay. Yeah. แล้วกี้มีแถมท่านึ่งลืมไป โอเค นะ เอามือ เอามือ เดี๋ยว wait, wait, he finish first เนี่ย โอ้ แอวลั่นเลยว่ะ ลั่นเลย เลย
Nice,
เออ ไหน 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 นอนตะแคง นอนตะแคง นอนตะแคง
โอ้ เจ็บ เจ็บ
โอ้ เจ็บ โอ้ เจ็บ
ใช่ เอาหนุนตี้ เอาเข่า
หนุนตี้ Hurt.
ใช่ ตี้มันอย่างนั้น ตี้หนักๆ อ่ะ เออ อย่างนั้นก็ได้ หมอนมาห้องก็ได้ เออ เออ มันเหมือนลั่น นั่นเป๋นอย่างเฮาท่าไว้ เออ
เอาท่า เอาท่า อ่ะ
บางทีท่าหมู่เนี่ย มันเฮาไปเสริมได้เลย บ่ต้องห่วงหรอก แต่เฮาก็ต้องทำหื้อมันระวัง ระวัง เออ ได้ละ โอเค ตุรกี เอาลุ่มมันก็ได้ ถ้าตุรกีอ่ะ เอาหัวโขกข้างในมันเป๋นอย่างนั้น
โขก โขกหัวเนี่ย
เอามือประสานท้ายทอย
อ๋อ
นี่มันเป๋นสามเหลี่ยมอ่ะ เอาเขกหัวเขกข้างใน เออ เออ อ้าปาก
โอ้ย
You can do, you do it again. เดี๋ยวให้มันทำกันหนึ่ง
ลั่นเหมาะลั่นงาม
ติดกันไปก็ติดอกกันไป ศอกก็ออกมาหน่อยก็ มือซื่อๆ หน่อย แกแฮงหมดแค่ปอ ลั่นไหม ลั่นหมดไหม
ลั่นค่ะ
โอเค มันมีอย่างลั่น ลุกยืน ลุกยืน ยืน ถ้ายก ยก เมื่อกี้จะยกหรือยัง
อ๋อ ปี้ยังไม่ได้ยกเนาะ
ยังไม่ได้ยก
ยก เอามือไว้ที่คอ
แล้ว
กอด กอดแน่นๆ เลย ยกขึ้นเลย เอาข้างเดียวก็ได้ หมอนข้างเดียวก็ได้ จับนี่เลย จับตี้ศอกนี่ก่อน ล็อกตี้ศอกอ่ะ เออ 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 ล็อกตี้ศอกแน่นๆ แม่นละ แม่น เอามือประสานไปก็ได้ เออ เออ เนี่ย
เอ้า นัก
ย่ำตีน
หมอนัก
หมอนักอะ โอเค อ่ะ ลองดู
อ่ะ มาปี้ ลองยกปี้
ไปได้ยัง
ได้ก็ได้ ได้ ได้ ตั๋วเปิ้นเลยประมาณนั้นแหละ เปิ้นยก เห็นมดก่อน มดตั๋วน้อยเดียวนะ ยกข้าม
ประสานท้ายทอย
อ๋อ
มันบ่ลั่นเหรอ
มันลั่นไปหมดแล้วไง เออ
หมดแล้ว ได้ อ่ะ ได้ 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 อ่ะ ขอกล้อง ขอกล้อง หนึ่ง สอง
เออ ได้ ได้